การหายใจยากลำบาก ความชื้นทำให้ความอุ่นในร่างกายมันลดน้อยถอยลงนะครับเพราะฉะนั้นแรงความอึดอัดก็มีนะครับสุขภาพจิตสุขภาพกายนี่มันของคู่กัน บางทีนี่มันไม่อยากเกิดแต่มันก็เกิดเพราะว่าอยู่ในสภาพที่ความชื้นในอากาศมันมากขึ้นบางทีความเครียดก็มีนะครับเราก็อยากเจอแดดจังอะไรอย่างเงี้ยนะครับเหมือนกับเราเจอแดดจัดๆเราก็อยากเจอปริมาณฝนความชื้นนะครับแต่ช่วงนี้เวลานี้ครับความชื้น มากทีเดียวนะครับเสื้อผ้าที่ใส่อยู่ต้องระมัดระวังด้วยนะบางทีความชื้นนี่ไปใส่เข้ามันก็จะทำให้มีผลยังมีโรคเชื้อราที่อาจจะตามมาด้วยนะครับเพราะว่าเราไปตากยากลำบากนะครับมีเครื่องซักผ้าก็จริงแต่ก็ไม่หมายความว่ามันจะทำให้ผ้าเราแห้งสนิทนะครับเพราะว่าความชื้นในบรรยากาศมากเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญครับ ต้องดูแลสุขภาพครับให้ความอุ่นกับร่างกายอย่างไรทนเอาหน่อยนะครับช่วงนี้เสื้อผ้าอาจจะชุดหล่อๆอาจจะไม่ได้ใส่ชุดสวยๆอาจจะไม่ได้ดูเพราะว่าเก็บไว้ก่อนนะครับเพราะว่ายอมทนกับความยากลำบากของฝนนะครับของพายุที่กำลังเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องนะครับเพราะฉะนั้นก็ฝากถึงลูกเด็กเล็กแดงลูกหลานนะครับเรียนหนังสือช่วงนี้ครับต้องระมัดระวังเป็นกรณีพิเศษ ขับรถต้องระวังให้มากขึ้นถ้าเป็นไปได้ เด็กลูกๆหลานๆที่ขับมอเตอร์ไซค์นะครับเพราะเป็นอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นมากที่สุดคำว่ามอเตอร์ไซค์เพราะมีกันทุกคนมีทั้งครอบครัวบ้านหนึ่งก็หลายคันด้วยนะครับเพราะฉะนั้นคุณพ่อคุณแม่อาจจะยอมไปส่งลูกหน่อยนะครับอาจจะยากลำบากนิดนึงนะครับตอนนี้คุณครูก็อาจจะเห็นใจนะไปสายคงจะไม่บ่นเพราะว่าฝนมันมาแบบนี้ก็เห็นใจนะครับเพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญตอนนี้ ต้องเตือนกันดูแลกันเป็นเรื่องสำคัญติดตามข่าวสารด้วยภาครัฐก็ให้ความห่วงใยนะครับไม่ได้หมายความว่าท่านไม่ได้ดูแลแต่ว่าปริมาณมันก็บางทีอย่างหนองคายนี่ก็โชคดีนะครับมีหน่วยกู้ภัยมาจากต่างจังหวัดมากมายทีเดียวนะครับเป็นความช่วยเหลือมาแบบ ไม่ได้มาแต่เอาเครื่องมือจักรกลมาช่วยนะครับเอาสิ่งของที่รับบริจาคมาด้วยนะครับ มาแจกให้ไม่ใช่มาแต่กำลังอย่างเดียวนะครับหลายจังหวัดนะครับกรุงเทพโคราชนะครับราชบุรีจังหวัดขอนแก่นใกล้เคียงนะครับไปช่วยกันนะครับเพื่อนรถหน่วยกู้ภัยนี่มาหลากหลายทีเดียวก็ภาครัฐก็ให้ความห่วงใยนะครับเปิดโรงแรมให้นอนฟรีเลยนะครับ ที่จอดรถฟรีมีอาหารเลี้ยง เพราะฉะนั้นก็ถือว่าน้ำใจของคนไทยนี่หลั่งไหลมาอย่างรวดเร็วนะครับภาครัฐก็ดูแลเต็มที่นะครับภาคเอกชนประชาชนผู้ที่มีจิตเมตตานะครับมาช่วยนะครับก็ถือว่าเป็นภาพที่น่าภาคภูมิใจนะครับมาเป็นขบวนมาแบบไม่ต้องแจ้งข่าวสารไม่ได้เชิญก็มาช่วยนะครับถือว่าเป็นสิ่งที่น่าเราไม่ได้เจอภาพแบบนี้นานแล้วนะครับมันก็ไปหนองคายเสาร์อาทิตย์ที่เห็นรถหน่วยกู้ภัยเต็มไปหมดนะครับนึกว่าทำไมหนองคายเรามีเยอะขนาดนี้เชียวเหรอแต่ที่ได้มันจากต่างจังหวัดนะครับดูป้ายทะเบียนนะครับหาที่พักก็หน่วยงานนะครับโรงแรมนี่ใจปล้ำนะครับโรงแรมค่าห้องคืนนึงก็เกือบ 500-600 นี่ฟรีนะครับแล้วมีเลี้ยงอาหารด้วยนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นภาพสิ่งที่ก็คือความช่วยเหลือเกื้อกูลกันนะครับเราเห็นแล้วก็ดีใจชื่นใจนะครับแล้วก็ไม่ได้หมายความว่าแจกจะผู้ที่ชาวหนองคายเห็นใครที่กำลังเศร้า ญาติเราโดนเราไม่โดนนะครับบอกไปไหนมาไปช่วยเหลือญาติขนของขึ้นหนีน้ำนะครับเครื่องบรรเทาทุกข์ที่ให้มาเป็นห่อยังแจกนะฮะให้แจกคนที่เป็นญาติไปด้วยเพราะว่าก็เห็นใจทุกคนนะครับเพราะว่าสิ่งที่ช่วยมันไม่มากมายแต่มันบ่งบอกถึงความรู้สึกในใจความเสียสละมาก็ไม่ได้อะไรนะครับที่มาด้วยความเสียสละมาไกลด้วยนะครับแล้วก็ยังจะไปช่วยเหลือพี่น้องทางนครพนมทางเหนืออีกนะครับบางคนก็เดินทางไปถึงภาคเหนือมาแล้วนะครับก็จะเป็นขบวนเป็นคาราวานนะครับเป็นมาแบบมาด้วยใจมาด้วยกำลังศรัทธาจริงๆนะครับไม่ได้มาด้วยเพราะว่าเห็นแก่เงินทองไม่ได้เห็นแก่ค่าจ้างเลยครับดูแล้วก็ภาคน่าชื่นชมน่าภาคภูมิใจแต่ไงครับคนไทยเราก็เวลามีภัยเราช่วยเหลือกัน แม้แต่ผู้มีชื่อเสียงนะครับนักแสดงนะอะไรก็เสียสละนะมาช่วยก็เห็นว่า ก็บ่งบอกถึงว่าเที่ยวนี้ครับถึงมาเกิดไม่อยากให้เกิดนะครับยังไงก็คำว่าภัยไม่ว่าอะไรก็ตามนะครับไม่ว่าฝนตกเกินเหตุน้ำท่วมไฟไหม้นะครับเราก็ไม่อยากให้เกิดแล้วก็มีแต่สิ่งที่เสียหายนะครับที่ยากที่จะเอากลับคืนมาก็ยากเหมือนกันนะครับเสียเงินทองไปมากมายทั้งเวลาจิตใจด้วยร่างกายนะครับแต่สิ่งสำคัญนะครับเราก็อยู่ภายใต้อิทธิพลของคำว่าธรรมชาตินะครับไม่อยากให้เกิดแล้วเราก็ต้องช่วยกันครับครับจากรายการรอบบ้านเมืองหนองบัวทางสวทหนองบัวลำภูช่วงนี้พักฟังเพลงสักครู่จากรายการขอเชิญรับฟังครับ